สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็เจออาร์ทคนรักเกษตรเช่นเคยครับวันนี้มาเปิดหน้ายางใหม่ครับฤดูกาลใหม่อ่าปีของปีหกเจ็ดหกแปดนะครับ วันนี้จะพามาดูการเปิดหน้ายางนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยครับ มาตากล้องมาใกล้ครับ ก็เราจะเริ่มเปิดหน้าแรกกันเลยนะครับ เปิดต่อจาก ที่ปิดปีที่แล้วนะครับ นี่ การเปิดนะครับผมก็จะเปิดสองครั้งนะครับ ผมก็จะเปิดสองครั้ง สองรอบนะครับ แต่ยังไม่ได้ลงน้ำหนักถึง ชั้นท่อน้ำยางสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ถึงถึงแค่ชั้นนอกครับแล้วก็ในถ้วยมันจะสกปรกแบบนี้นะครับผมก็ ใช้มือลูบๆหน่อย นี่ครับ ดูครับน้ำยาง น้ำยางออกดีครับ ใสดี ไปเดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปครับ ถ้าเส้นหน้าอ่าเส้นหน้ามัน มันสั้นแล้วนะครับเราก็ชักลงหน่อยนึง เพื่อที่จะได้กรีดเป็นระเบียบนะครับ นี่ อ่ะ ตะกล้องไม้ใกล้ครับ นี่ น้ำยางออกดีนะครับเปิดหน้ายางใหม่ เดี๋ยวผมถือเองครับตะกล้อง นี่ น้ำยางครับออกดีมาก ผมเปิดให้ดูสองต้นแล้วกันนะครับนี่ แล้วก็มาพูดคุยกันต่อนะครับ ก็ นี่ครับถ้วยยางเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยขัดแล้วกัน นี่ครับ ก็การเปิดหน้ายางใหม่นะครับผมก็จะใช้ระบบอ่าเปิดเปิดกรีดสองรอบครับบางคนก็อาจจะรอบเดียวหรือว่าสามรอบก็มีนะครับแล้วแต่นะครับ แต่ของผมนี่กรีดแค่สักสองก็พอนะครับมันจะเป็นไม่เป็นการเสียเวลาของเรานะครับ เพื่อที่จะทำได้ทำงานเสร็จไวๆนะครับ เพราะว่าการเปิดกรีดนะครับมันจะช้าใช้เวลาในการเปิดกรีดก็หลายวันอยู่นะครับเพราะว่า อย่างโซนนู้นนะครับ โซนโซนข้างบนนะครับนี่ โซนนู้นนะครับผมใช้เวลากรีด อ่าอยู่สองวันครับบนสุดนู่นก็วันหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็วันหนึ่งวันนี้ก็เป็น ของขั้นบันไดโซนนี้นะครับนี่ โซนนี้นี่ก็ พาแม่มาด้วยครับมาเก็บกิ่งนะครับเพราะว่ากิ่งยาง กิ่งยางเนี้ยครับ มันตกขวางนะครับ แล้วก็ เลยให้แม่มา อ่า เก็บมันขวางทางเดินนะครับ นี่ ปีนี้ก็มีแม่มาช่วยนะครับ แม่มากลับมาอยู่บ้านละผมก็ตอนนี้เพิ่งขึ้นบ้านใหม่เสร็จก็เพิ่งทำอะไรเสร็จก็เพิ่งมีเวลาเข้าสวนยางนะครับนี่ ส่วนต้นนี้ครับมันโดนลมนะครับแล้วก็มันเป็นรากเน่าเนะรากรากเน่าโคนเน่านะครับ แต่ว่า ไอ้ข้างบนอ่ะมันจะมีน้ำยางอยู่แต่ข้างล่างที่ผมกรีดอ่ะโซนเนี้ยตรงเนี้ย มันไม่มันไม่ค่อยมีน้ำยางให้ละตอนแรกว่ากะว่าจะตัดขายเลยนะครับ แต่อันนี้มันมาพิงอยู่กับต้นนี้มันก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีผลเสียอะไรนะครับเพราะว่า มันไม่ไม่ได้ไม่ได้ร้ายแรงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับต้นนี้มันเป็นโรคนะครับ มันเป็นโรค เดี๋ยวพามาดูใบกันนะครับ นี่ เห็นไหมครับ อ่าเนี่ยเห็นไหมครับ มันเป็นโรคใบ ใบเหลืองนะครับ โรคมันลงนะครับนี่ มันเป็นโรคตั้งแต่ต้นของมันละมันไม่สมบูรณ์นะครับมันก็เลย เกิดเป็นรากเน่าโคนเน่าด้วยนะครับไม่เคยได้น้ำยางเลยต้นนี้ครับก็ไม่ไม่เสียดายนะครับถ้ามันล้มนะไปครับ แต่ก็ พอลองเอามีดจิกๆดูข้างบนมันมีน้ำยางออกเยอะนะครับผมก็เลย อาจจะกรีดเอาน้ำยางสักหน่อยนึงแล้วค่อยตัดขายสักกลางๆฝนแล้วกันนะ เนี่ยใบมันก็ร่วง ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันครับพามาดูการเปิดน้ำยางอ่าเปิดหน้ายางใหม่นะครับ ก็เปิดให้ดูคร่าวๆเพราะว่า เผื่อบางคน ถามหานะครับยังยังมี คุณคุณผู้ชมนะครับก็ถามหาว่าไม่ไม่เห็นลงคลิปอะไรเลยนะเพราะว่า เขามาเม้นในในคลิปเก่าๆนะผมก็เข้าไปอ่านทุกคนเลยช่วงนี้ผมก็เพิ่งจะมีเวลาเข้าสวนนะครับ ก็หลังจากนี้ก็จะลงคลิปให้ดูบ่อยๆนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ ครับสวัสดีครับ